ใครที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งานนะคะ นิกกี้มีเทคนิคจิตวิทยามาบอกกัน ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้งานนะ เพราะว่าได้งานหรือไม่ได้งานมันอยู่ที่คุณสมบัติของคุณตรงกับที่เขาต้องการหรือเปล่า ถ้ามันไม่ตรงเลย เช่นว่าเขาต้องการคนที่ได้ภาษาจีนกับเกาหลีอย่างเงี้ย คุณไม่มีคุณสมบัตินั้น อันนี้มันก็จบนะ แต่หมายถึงว่าเราสามารถที่จะบิดความเป็นเรายังไงได้บ้าง เพื่อที่จะสอดรับให้ได้มากที่สุดกับงานตรงนั้น ถ้าเราอยากได้มันจริงๆส่วนใหญ่เลยในความรู้สึกในเชิงจิตวิทยาเนี่ย เวลาที่เราไปสัมภาษณ์งานอะ ตัวเราจะเล็กกว่าบริษัทอยู่แล้ว คือหมายความว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนมาของานเขา เราเป็นคนมาขอเงินเดือนเขาอย่างเงี้ย ข้อที่หนึ่งให้เราปรับใจเราก่อน ให้เราตัวใหญ่ ให้เรามองว่าเรามีดีและเรากำลังมาให้เขา ซึ่งมันจะช่วยทำให้ กระตุ้นความมั่นใจการพูดการจาของเราจะเปลี่ยนไปด้วย ถ้าเรารู้สึกถึงคุณค่าของเราก่อน การที่เราจะยื่นสมัครตำแหน่งนี้ไป เท่ากับว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีคุณสมบัติใกล้เคียงที่จะไปได้อยู่แล้วปะ ดังนั้นเราไม่หลับหูหลับตาที่จะไปสมัครโดยที่เราไม่ได้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับตำแหน่งนั้นปะ ดังนั้นเท่ากับว่าเราก็ต้องลากประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามีมองเห็นมันเป็นเพชรก่อน มองเห็นว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เรา ล้ำเลิศก่อนมองว่าเราทำดีและเราทำได้มา ดังนั้นเรามองคุณค่าประสบการณ์เนี้ยว่าเราเป็นผู้ให้นะ การที่บริษัทเขาจะอยู่ได้ มันไม่ใช่ว่าบริษัทตั้งอยู่ได้โดยที่ไม่มีพนักงานนี่หว่า ดังนั้นบริษัทต้องพึ่งพาเรา ถ้าเราบิดความรู้สึกแบบนี้จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ลึกลงไปกว่านั้นคือทั้งสองฝั่งพึ่งพาอาศัยกันนั่นแหละ บริษัทก็ต้องพึ่งพนักงาน พนักงานก็ต้องพึ่งบริษัทคือที่นิกกี้พูดแบบนี้เพราะว่าอยากให้เราปรับใจเราก่อน เพื่อให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น เพราะถ้าเรารู้สึกว่าเราไปง้อขอเขาเนี่ย มันจะทำให้เราไม่มั่นใจน้ำเสียงเอ่ยอะไรเอ่ย เราจะพูดออกมาโดยความแบบตัวเล็ก อันที่สองอย่าเปรียบเทียบ เวลาที่เราไปสมัครงานที่ไหนเนี่ย เราจะรู้ว่าเฮ้ยตำแหน่งเนี้ยมันมีคนสมัครหลายคน หรือเราจะรู้ว่ารับสมัครทั่วประเทศเนี่ยคนแม่งเยอะแน่เลย เราไม่ได้แน่ๆเลยเราอย่าไปเปรียบเทียบ อย่าเอาตัวเองไปนอยกับคนอื่น กูกลับไปที่ข้อที่หนึ่ง คุณค่าข้อที่หนึ่งกูมี ดังนั้นเราใส่เต็มเลย ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องนอย อิกนอไปเลยว่าเขาจะยังไง มีคนสมัครกี่คน อันที่สาม ถ้าคุณสมบัติของเราไม่เพียงพอ หรือว่ามีน้อย กว่าความต้องการของเขา เช่นว่าเขาต้องการคนที่เคยเป็นพนักงานขายมาก่อน อย่างเงี้ย เราเคยทำงานขายอะไรบ้าง เราขุดมันออกมา เราอาจจะไม่ได้เก่งมากนัก ให้เรามองว่าเรากำลังจะมาพัฒนาและเอาประสบการณ์จากตรงนี้แหละ ดังนั้นเราอย่าไปนอยว่ากูมีประสบการณ์มาน้อยนิด แล้วก็ตัวเล็ก ดังนั้นให้เรา action action มันจะช่วยทำให้ คนฝั่งตรงข้ามที่เขาฟังเนี่ยเขารู้สึกมั่นใจ ถ้าอะไรที่เราไม่เป็นเลยหรือไม่เคยมีประสบการณ์เลยเนี่ย ให้เราพูดไปเลยว่าเราสามารถพัฒนาได้ค่ะพี่ อันนี้หนูเคยศึกษามาใน YouTube อยู่ แต่ยังไม่เคยลงมือทำจริง ดังนั้นตรงนี้เป็นโอกาสที่หนูจะได้ทำจริงๆ และหนูสามารถพัฒนาได้ค่ะพี่ หนูเชื่อว่าหนูสามารถทำให้บริษัทได้ค่ะ อย่างเงี้ยพูดให้เขามั่นใจไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราแบบมีดีกรีมากขึ้น มีความหวังอ่ะ เขาไม่รู้สึกว่าแบบหมดหวังกับเราแล้วแบบโอ้เราไม่ใช่ choice ตัดทิ้ง อะไรที่เราไม่เก่งเรารีบกลับไปพัฒนาดิ เขาไม่รู้หรอกว่าเรากลับบ้านไปแล้วไปรีบพัฒนาขนาดไหน ดังนั้นเรา action ไปเลย action เต็มที่ไปเลยค่ะ เพื่อให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวเรา เพราะว่าคนที่จะจ่ายเงินเดือนเนี่ย เขาต้องรู้สึกคุ้มค่ากับการจ่ายไหม ดังนั้นถ้าคุณยังไม่ action มั่นใจ เขาจะรับคุณมาทำไม เราจะไม่เป็นแม้กระทั่ง choice ให้เขาเลือกนะ เพราะเขาตัดเราทิ้งเลยตั้งแต่แรก เพราะเราไม่ action ความมั่นใจแม่งไม่ได้ ข้อที่สี่ จำไว้เสมอว่า คนที่สัมภาษณ์งานเขาไม่ได้รู้จักเรา ดังนั้นเราอย่าไปกลัวการใส่ประสบการณ์หรือการ make ประสบการณ์บางอย่างบิดบิดนิดนิดหน่อยหน่อยเขาฟังจากที่เราเล่า ดังนั้นการที่เราเล่าแบบเติมสีใส่ไข่ลงไปนิดนึง มันจะช่วยเป็นอรรถรสในชีวิต คือเราไม่ได้แบบ make เรื่องขึ้นมาเป็นแบบเราไม่เคยทำแล้วเราตอแหลขึ้นมาเลยไม่ใช่ แต่ให้เราบิดความเป็นเราที่เรามีประสบการณ์อันน้อยนิดหรือไม่มีเลยเนี่ย แต่เราก็หาร่างมันขึ้นมาเหมือนว่าเราเคยทำ สำหรับน้องๆบางคนที่ไม่มีประสบการณ์งานเก่าไม่มีเลยเพิ่งจะจบใหม่เนี่ย ดังนั้นก็อาจจะแบบตอนเรียนหนูเคยทำอันนั้น ตอนเรียนเคยทำงานกลุ่มอันนี้กับเพื่อนค่ะ หรือว่าตอนฝึกงานอย่างเงี้ยหนูเคยไปทำอยู่นะพี่ ตอนนั้นน่ะหนูหนูได้รับมอบหมายให้ไปช่วยเรื่องนี้เรื่องนี้เพิ่มด้วย ทั้งๆที่หนูอยู่ตำแหน่งเนี้ย แต่ว่าพี่ที่ออฟฟิศเนี่ยเขาก็ให้หนูไปช่วยอยู่นะ ไอ้ตรงเนี้ยหนูสามารถพัฒนาต่อได้ค่ะพี่ ยิ่งมีรูปยิ่งมีคลิป ยิ่งมีผลงานชัดเจนเนี่ยเขาจะยิ่งมั่นใจมากขึ้น เพราะเขาไม่ได้รู้กับเรานึกออกปะร่างเรื่องราวให้มันดูมีอะไรขึ้นมา ร่างจากเขาโครงความเป็นจริงนิดนึงนะ คือบิดนิดหน่อย บิดนิดหน่อยว่าเออหนูเคยทำอันนี้ค่ะพี่แล้วแบบว่าหนูสนุกกับมันมากตอนนั้นน่ะ แต่ว่าหนูด้วยความที่หนูก็ยังยังเด็กเนาะตอนนั้นประสบการณ์หนูก็น้อย แต่ณวันนี้หนูคิดว่าประสบการณ์ตรงนั้นมันจะมาต่อยอดตรงนี้ได้พี่ ข้อที่ห้าการขอเงินเดือน อย่างที่บอกว่าเราทำทุกข้อแล้ว และเรามีคุณค่าในตัวเอง เราประเมินคุณค่าในตัวเองนิดนึง ถามตัวเองก่อนว่าตัวเองอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ และไป up skill ของเราให้เท่ากับเงินเดือนด้วย นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า skill เรายังไม่ถึง เรายังต้องมาเติมประสบการณ์ที่นี่ ให้เรามองว่าตรงนี้คือบทเรียนที่เรากำลังมาเรียนเพิ่ม ดังนั้นอย่าไปยึดเงินเดือนสูงเท่านั้น คุณสมบัติเราต่อให้ดีแค่ไหนแต่เงินเดือนสูงซะเหลือเกิน เขาต่อลงแล้วมึงก็ไม่ยอมลงอย่างเงี้ย แต่มึงดันไม่มีความสามารถขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ให้เรามองว่าเรามาตรงนี้เพื่อเอาประสบการณ์จากตรงนี้ เราถามตัวเองก่อนว่าเรามาที่นี่เพื่อเอาประสบการณ์อะไรกลับไปไหม มีอะไรที่เรากำลังจะโกยจากที่นี่ได้บ้าง ทีนี้ให้เราปรับคุณค่าของเราตามเงินเดือน ที่เราเหมาะสม ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำคุณค่าให้เขาได้เยอะจริง เพราะเรามีแบบมีของมาเยอะจริง แล้วเราแบบโอ้โหเหนือกว่าคู่แข่งเลย เราสามารถอัพเงินเดือนเราได้ ขึ้นไปอีก เพื่อให้เรารู้สึกว่าทำงานแล้วคุ้มค่าเหนื่อยอะแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น แล้วเรากำลังเก็บประสบการณ์ เรายังเด็กอยู่ เรายังแบบอ่อนประสบการณ์ด้านนี้ ดังนั้นให้มองประสบการณ์เป็นแกนหลักกว่าเงิน ซึ่งการเรียกเงินเดือนเนี่ยแต่ละคนมันไม่มีถูกผิดหรอก ดังนั้นคุณจะเรียกเท่าไหร่คุณเรียกเลย แต่ให้มองแกนกลางว่าถ้าประสบการณ์คุณน้อยแล้วคุณอยากได้ประสบการณ์นั้นหรือเปล่า ถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์จริงๆ คุณต้องแลก ต่อให้เงินเดือนน้อยกูก็ทำไปก่อน ซึ่งมันอยู่ที่เขารับได้กับเงื่อนไขเราไหม เขารับได้กับคุณสมบัติและเงินเดือนตรงนี้ที่เขาพร้อมจ่ายไหม มันอยู่แค่ตรงนั้น ดังนั้นมันอยู่ที่การสร้างสตอรี่และคุณค่าที่คุณจะให้เขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ข้อสุดท้ายสำคัญมากๆ ไม่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหน ให้จำไว้เสมอเลยว่าประสบการณ์อะสำคัญที่สุด ดังนั้นเวลาที่เราโดนเรียกไปตำหนิ หรือต่อว่าว่าเราทำงานพลาด มีการประชุมกันว่าเฮ้ยทำไมคุณทำได้แค่นี้ ยอดคุณทำไมคุณไม่ถึงหรืออะไรเงี้ย ให้มองว่ามันคือแรงผลักดัน ให้มองว่ามันคือการพัฒนาตัวเอง อย่ามองว่าเขากำลังด่าเรา อย่ามองว่าเขากำลังแบบว่าทำร้ายเรา ให้ปรับ mindset ของเราว่านี่คือการที่เรามาโกยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ประสบการณ์อ่ะมันแพง เพราะว่ามันไม่มีขายในเซเว่น ไปเซ็นทรัลไปพารากอน ไปห้างดังที่ไหนในประเทศ ไม่มีขายนะประสบการณ์อ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีประสบการณ์จริงๆ ให้เราปรับฐานใจของเราให้เราไปโฟกัสที่ประสบการณ์เป็นหลัก ดังนั้นตัวเงินอาจจะไม่ต้องน้อยเกินหรือไม่ต้องเยอะเกินไปให้มันเป็นกลางๆ หรือว่าถ้าเขาต่อรองมาเราก็แบบอ่ะลดได้เราก็ลดบ้าง เพราะว่าเรามองถึงประสบการณ์นึกออกปะทุกครั้งที่ถูกตำหนิมันคือการเหลาความเป็นเราให้แหลมขึ้น เมื่อไหร่ที่โดนตำหนิหรือเมื่อไหร่ที่ทำงานพลาด ใจมันเฟลใช่ แต่เฟลแล้วอย่าล้มนาน ให้รีบลุก เพราะว่าเราต้องมองว่ามันเป็นประสบการณ์สิ ต่อให้เราทำงานพลาดจริงๆ หรือต่อให้เราไม่ได้พลาดเลยอะแต่เขาตำหนิเรา ให้เรามองมุมอีกมุมนึงว่าเขากำลังสอนอะไรเราวะ เรากำลังจะได้อะไรในเรื่องนี้วะ หรือบางครั้งอาจจะไม่ได้อะไรในเรื่องงานเลย แต่เป็นเรื่องของการที่ว่า วิถีของการปรับใจ วิถีของการยืนบนความไม่ถูกใจ ที่เขาพูดจาไม่น่ารักใส่เรา หรือน้ำเสียงที่ไม่น่ารัก มันคือวิถีการฝึกจูนใจของเรา ฝึกจูนหู ฝึกจูน mindset ของเรา มันมากกว่าการที่ว่าเราได้แค่ประสบการณ์ในงาน แต่มันคือประสบการณ์ในชีวิต หมายความว่าชีวิตที่เราจะอยู่ได้โดยไม่ทุกข์ สภาพแวดล้อมไม่เกี่ยว แต่มันอยู่ที่ใจเรา สภาพแวดล้อมต่อให้มันแย่แค่ไหน เราล้มละลาย เราโดนด่า เราโดนว่าแค่ไหน มันไม่เคยเป็นปัญหาจริงๆหรอก แต่ว่าเราแค่มองว่ามันเป็นปัญหาและเราก็อยากหนีปัญหาแค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าเราเผชิญปัญหามันจะเกิดการพัฒนาในตัวเรา ตรงนี้คือสำคัญมากๆ ใครที่ชอบเทคนิคจิตวิทยานะคะ ในการเดินเกมกับคนรัก เดินเกมกับเจ้านายลูกน้อง หรือว่า คนที่บ้านลูกเราหรือสามีเราอย่างเงี้ยดังนั้นทักเข้ามาหานิกกี้ได้เลยนะคะอย่ารอให้ชีวิตมันพังก่อนอย่ารอให้เรามองไม่เห็นปัญหาแล้วทำให้ปัญหามันใหญ่มากขึ้นรีบทักเข้ามาคุยเพื่อที่จะมองเห็นปัญหาและวิธีการแก้อย่างถูกวิธีเหมาะสมกับเราที่สุดในการที่เราจะดำเนินชีวิตจะลาออกหรือจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะตีลูกหรือไม่ตีจะดุด่ายังไงเอายังไงดีนะทำยังไงให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการโดยที่ไม่ทำร้ายคนอื่นหรือว่าทำยังไงให้ชีวิตมันจะดีขึ้นอย่ารอให้ชีวิตมันพังการที่เราแก้ปัญหาคนเดียวหรือการที่เราตัดสินใจคนเดียวบางครั้งมันอาจจะเกิดการผิดพลาดหรือเราจะมีวัคซีนทางความคิดยังไงหรือว่าเราจะมีวัคซีนทางการแก้ปัญหานี้ยังไง ที่เหมาะสมที่สุดและดีที่สุดในชีวิตเราดังนั้นเราควรที่จะมีตัวช่วยให้นิกกี้เป็นคนช่วยวิเคราะห์ให้เวลาที่มาคุยกับนิกกี้จะได้เชิงลึกลองอ่านรีวิวดูได้ทุกเคสลึกและคมมากดังนั้นทุกคนปลดล็อกปัญหาชีวิตได้หมดไม่ว่าจะแก้ปมหรือเดินเกมชีวิตสามารถทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดของนิกกี้รวมถึง ไลน์ แอดของตัวแทนของนิกกี้ทั่วประเทศได้เลยค่ะ